ของชมรมนะฮะเปิดตำนานพระกิ่งเทาวเรศโดยอาจารย์แหม่มเกณิกาภายใต้สมาคมพระกิ่ง ประเทศไทย พอผมพูดชื่อนี้หลายๆท่านคงแปลกใจเอ๊ะมีสมาคมพระกิ่งแล้วหรือ แน่นอนครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับทางอาจารย์แหม่มและคณะกรรมการของเราได้ทำการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการ Official นะครับกับกระทรวงมหาดไทยในส่วนของการจัดตั้งสมาคม แน่นอนครับ เมื่อเป็นสมาคมแล้วศักดิ์และสิทธิ์ นะครับ อำนาจในการต่อรอง จะมีผลทันทีมีผลผูกพันทางกฎหมายและมีผลต่อกิจกรรมทุกประเภทของสมาคม นั่นคือมันเป็นการยกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกวด นะครับงานประมูลงานต่างๆการได้รับการยอมรับในระดับสากล แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจ นะครับในประเทศเรานะฮะสมาคมการค้าต่างๆถ้าเราได้มีการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับนั่นถือว่ามีการผูกพันตามกฎหมาย จะได้รับการยอมรับไปทั่วโลก แน่นอนครับสมาคมพระกิ่งประเทศไทยเราก็เช่นกัน เรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางอาจารย์แหม่มและทีมงานนะครับส่วนหนึ่งนะครับได้มีการเปิดตัวแถลงข่าวการจัดตั้งสมาคมขึ้น นะแล้วก็มีสื่อมวลชนนะครับแล้วก็มีแฟนคลับจำนวนหนึ่งนะครับเข้ามารับรู้รับทราบและเป็นสักขีพยานในงานวันนั้น ซึ่งมันมีผลโดยตรงต่องานประกวด งานนิทรรศการงานกิจกรรมที่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับการจัดตั้งสมาคมและเป็นสมาคมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดรับ สมาชิกด้วยครับ หลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี หรือเป็นแฟนคลับของทางอาจารย์แหม่มหรือคณะกรรมการอยู่ที่นี้ทุกท่านสามารถที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิก สมาคมได้นะครับ เพราะว่าสมาคมของเราไม่ได้มีแค่งานประกวดพระเครื่องนะครับหลายๆท่านทราบอยู่ เรามีการต่อไปเนี่ยเรามีการวางแผนไว้แล้วว่าเราอาจจะมีการ ไปจัดเทศกาลเกี่ยวกับด้านพระเครื่องเครื่องรางยังต่างประเทศ มีการเสวนาทางวิชาการมีการจัดเทศกาลให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระ นะฮะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ทำให้ท่านได้ตื่นตาตื่นใจในเชิงวิชาการ แฝงไปด้วยสันทนาการในขณะเดียวกันท่านก็ได้รับความรู้แปลกๆใหม่ๆจากทางสมาคมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ที่มีมาตรฐานเพราะเรากระทำทุกอย่างในนามของสมาคม นะแน่นอนที่สุดครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว ท่านที่ส่งพระเข้าประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะหลังจากที่ได้รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอากาแฟเรียบร้อยแล้ว ท่านลองไปพูดคุยนะฮะสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่หรือทีมงานที่อยู่ด้านหลังห้อง คือบูธพระกิ่งนะครับของอาจารย์แหม่มได้เลยว่าถ้าท่านสนใจจะสมัคร เป็นสมาชิกของสมาคมเนี่ย นะท่านจะต้องทำอะไรบ้าง และมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับจากที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าสิทธิประโยชน์มากมายเหลือเกินนะ ตอนนี้เราต้องการคนที่จะมาร่วม นะอุดมการณ์เดียวกับเรา นะแนวเดียวกับเราเพื่อเป็นอำนาจเป็นมวลชนในการ เสริมพลังในการที่จะต่อรองต่างๆเพราะแน่นอนเป็นที่รู้จักว่าในวงการพระเครื่องในสมัยปัจจุบันนี้ นะครับมันมีค่ายอยู่หลายค่าย นะแต่เราไม่ได้พูดถึง เราพูดถึงสมาคมเรา นะสมาคมพระกิ่งประเทศไทย จะตั้งมั่นนะครับอยู่บนพื้นฐานแห่งความซื่อสัตย์ซื่อตรง นะครับ โดยบริหารงานโดยอาจารย์แหม่ม นะมีความเป็นมาตรฐานชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมมากในการที่เราจะช่วยกันนะครับมาสมัครเป็น สมาชิกของสมาคม นะ แน่นอนอย่างที่ผมพูดนะนอกจากสิทธิประโยชน์แล้วเนี่ยมันจะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆและนอกจากนั้นพระเครื่องของท่านนะครับถ้าท่านเป็นสมาชิกเนี่ยท่านมีสิทธิ์นำพระของท่าน ไปลงบนหน้าเว็บไซต์เลยนะฮะของสมาคมพระกิ่ง นะเว็บไซต์นี่มันออนไลน์ไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละประเทศถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นี้ไปได้หมดท่านเปิดได้หมดท่านจะได้เห็นข้อมูลได้หมดไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดของมุมโลก ถ้าท่านเปิดเว็บไซต์นี้แน่นอนครับข้อมูลเรียลไทม์ข้อมูลที่ชัดเจนของท่านเปิดได้หมด นะครับ พระเครื่องไทยนะถ้าพูดถึงตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งพระสมเด็จพระต่างๆมากมายซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่บรรพบุรุษของไทยได้สร้างขึ้น ตั้งแต่ในอดีตกาลโบราณนะครับ ในสมัยโบราณนั้นนะครับย้อนหลังไป ว่าจะเป็นพันปี ในยุคสมัยของ อิริพุนชัยหรือในสมัยของกรุงศรีอยุธยายกตัวอย่างนะครับพระเครื่อง ถูกสร้างขึ้นในวาระต่างๆในวาระสำคัญมากมาย โดยพระมหากษัตริย์นะฮะส่วนใหญ่นะครับพระมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงสร้างขึ้น สร้างขึ้นในวาระต่างๆในกรรมวิธีต่างๆและแน่นอนครับผู้ที่มาเกี่ยวพันผูกพันหรือ ในกระบวนการก็คือพระสงฆ์ ที่มีอาคมเข้มขัง นะครับได้มาเข้าสู่กระบวนการอธิษฐานจิตต่างๆเรามีการสร้างพระขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยโบราณมากมาย นะครับ ปัจจุบันนี้ทั่วโลกจับตามองพระเครื่องไทย นะผมใช้คำว่าทั่วโลกเลยนะครับ นะโดยเฉพาะ ประเทศ หนึ่งในเอเชียที่ใหญ่ที่สุดไม่ต้องบอกชื่อแล้วกันประเทศที่มีพลเมืองมากที่สุดในโลกตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนเนี่ยนะเขาถึงกับมีอะไรอ่ะ มีชมรมมีอะไรต่างๆของเขาแต่ประเทศของเขา มีแค่เครื่องราง นะ คือเขาเนี่ยเป็นสายมูเลยแต่วันดีคืนดีนะเขามาเจอพระเครื่องไทย เขาอึ้งมาก และนำกลับไปใช้ตั้งแต่ในสมัยรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ เขานำพระเครื่องกลับไป และปรากฏว่าพระเครื่องของไทยนั้นได้แสดงปาฏิหาริย์อิทธิต่างๆเกิดขึ้นจนทำให้เขาอึ้ง และกลับมา นับถือ มาบูชาพระเครื่องไทย แน่นอนครับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ ไม่ไม่นิ่งมันไปทั่ว นั่นคือที่มาของ นะชาวต่างชาติทำไมถึงให้ความสนใจพระเครื่องไทย เราเป็นคนไทยแท้ๆนะครับ บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเรานะครับสร้างพระเครื่องขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นคนไทย นะเราต้องให้ความสำคัญเพราะนี่คือประวัติศาสตร์ นี่คือสิ่งที่บรรพชนของเราได้สร้างไว้ นะครับ อาจารย์แหม่ม ท่านได้รวบรวมข้อมูลต่างๆขึ้นมาเพราะที่ผ่านมาไม่มีใครได้จัดทำข้อมูลการบันทึกการจดไว้อย่างชัดเจนว่าจะเป็นพระสมเด็จพระกิ่งพระหลวงปู่ต่างๆมากมาย นะตอนนี้ทางสมาคมของเรานะจะเรียกว่าเป็นเชิงวิชาการก็ได้นะครับเราได้จัดทำขึ้นมานะ ตอนนี้ก็มีหนังสือออกมานะเล่มแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำท่านนะครับเปิดตำนานพระกิ่ง ปวเรศนะครับซึ่งรวบรวมและเขียนขึ้นโดยอาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มได้ทำการศึกษาค้นคว้า เฉพาะด้านด้านนี้มาเป็นเวลายาวนาน ในหนังสือนะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อหารายละเอียดต่างๆและที่สำคัญมีภาพสีสันสวยงาม ท่านสามารถซื้อไปเปรียบเทียบหรือส่องดูได้เลยชัดเจนว่าพระของท่านนะหรือพระกิ่งมันเป็นยังไงมันมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ร้อยเรียงและข้อมูลทางวิชาการ นะครับที่จะช่วยให้ท่านสื่อช่วยท่านได้เรียนรู้ได้อย่างชัดเจน นะตอบสนองความต้องการ ใกล้หมดแล้วนะครับนะนั่นคือหนังสือที่น่าสนใจ นะครับน่าผมบอกเลยว่าน่าสนใจ หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมหมายถึงหนังสือทางด้านพระกิ่งเนี่ย เท่าที่อยู่ในวงการพระเครื่องมาสามสิบปีผมไม่ค่อยเห็นหนังสือแนวนี้เท่าไหร่นักนะครับก็สืบเนื่องจากว่าพระกิ่งนั้นเป็นพระที่มีข้อมูลเรื่องราวที่ค่อนข้างจะยาวนาน นะฮะบางข้อมูลถูกปกปิดไว้ไม่มีใครกล้านำมาเปิดเผยเพราะเนื่องจากมันสืบเนื่องจากมันอยู่ในอะไรอะราชนิกูลเป็นข้อมูลระดับสูงซึ่งไม่มีใครกล้านะครับแต่ตอนนี้เราได้นำมารวบรวมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในหนังสือเล่มนี้ขอแนะนำนะฮะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บ เชิญนะครับ งานประกวดของเรานะครับ ต่อไปนี้เราจะเป็นมาตรฐานเลยทุกครั้งที่งานประกวดของชมรมพระกิ่ง นะภายใต้สมาคม นะ ของเราเนี่ย เราจะทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งภายในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยพระที่ติดรางวัลไม่ว่าจะเป็นใครของท่านหรือของคนอื่นแล้วแต่ถ้าติดรางวัลที่หนึ่งถึงที่ห้า จะได้รับการ ลงในหนังสือเล่มนี้ นะครับ ลงในหนังสือเล่มนี้เลยเป็นภาพสีสีสวยงามพิมพ์บนกระดาษแข็งอย่างดีเป็นกระดาษมันพร้อมชื่อท่าน เบอร์โทรของท่าน ชัดเจนนะครับน่าเก็บครับสามารถติดต่อซื้อได้ที่ด้านหลังซุ้ม หรือบูธของพระกิ่งของอาจารย์หนังหนังสือเล่มนี้ดีอย่างไรหนังสือเล่มนี้นะครับนอกจาก ท่านมาประกวดพระได้ใบเซอร์แล้วพระของท่านยังปรากฏที่ใบเซอร์และก็ปรากฏที่หนังสือใช่ไหมครับ หนังสือเล่มนี้สามารถที่จะอ้างอิงที่ไปที่มานะฮะของการได้รับรางวัล เพราะในหนังสือจะประกอบด้วยบรรยากาศของงานประกวดในมิติต่างๆในบางภาค และพระของท่านเวลาท่านส่งมอบพระองค์นี้ให้กับลูกหลานหรือบุคคลอื่นที่ท่านต้องการส่งมอบมันง่ายท่านไม่ต้องอธิบายจนเหนื่อยท่านไม่ต้องพูดมาก เขาเห็นหนังสือเล่มนี้พระของท่านและพระองค์จริงของท่านเขาเนี้ยรู้เรื่องเลย เพราะที่ผ่านมาท่านเชื่อไหมครับว่า เอ่ออย่างอย่างลูกๆหลานๆของเราเนี่ยเขา เขา ท่านไม่ต้องอธิบายให้ลูกหลานหรืออธิบายให้คนที่ท่านจะส่งต่อเพียงหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวจบเลยครับอ๋อพระเล่มนี้เอาพระองค์นี้ผ่านงานประกวดแล้วเรียบร้อยแล้วติดรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับ นะฮะชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับ หนังสือของเรา ตอนนี้ก็ บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมาบ้างแล้วตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกากว่าแล้วนะครับก็เริ่มมีหลายๆท่านแฟนคลับหลายท่านทยอยกันเข้ามาในงาน แล้วนะครับ ในงานวันนี้กิจกรรมค่อนข้างจะแน่นนะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่ส่งพระเข้าประกวดนะครับ ห้าองค์ นะฮะ ถ้าท่านส่งพระห้าองค์นะครับ ท่านจะได้รับพระที่ระลึกไปเป็นพระสมเด็จแต่พระสมเด็จคู่นี้ ทำในวาระพิเศษ นะครับถึงยุคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หายากนะครับ